คนบันเทิงใจหาย สูญเสียคนสำคัญฝีมือดีของวงการ สุดอาลัย เอ็ดดี้ จินวัฒน์ สิริวัฒน์ โปรดิวเซอร์ชื่อดัง ตำแหน่งผู้บริหาร บริษัท นินจา เพอร์เฟคชั่น จำกัด และอดีตกรรมการผู้จัดการบริษัท ซีเนริโอ จำกัด ที่จากไปอย่างสงบ โดยคนบันเทิงต่างใจหาย เคลื่อนไหวโพสต์โซเชียล อำลาเอ็ดดี้ล้นหลามค่ะ อาทิ น้ำหวานซาซ่า โพสต์ไอจีเผยภาพคู่ในอดีต พร้อมข้อความอำลาระบุว่า ทราบข่าวเมื่อคืนยังตกใจและช็อกจนถึงตอนนี้ ทุกครั้งที่ไปคุยงานที่ออฟฟิศ พี่เอ็ดต้องเปิดไวน์ดูแลอย่างดีทุกครั้ง ถ้าพี่เอ็ดเห็นข้อความที่ทุกคนรักพี่ พี่ต้องดีใจแน่ๆ ขอบคุณสำหรับทุกความน่ารักที่มีให้หวานตลอด พี่เอ็ดคอยแนะนำหวานในเรื่องงาน และล่าสุดเรายังมีโปรเจกต์สนุกๆด้วยกัน ไม่ใช่แค่คุยเรื่องงาน แต่เวลาหวานไม่สบาย หรือมีอะไร พี่เอ็ดจะไลน์มาหาเสมอ ขอให้พี่เอ็ดหลับให้สบาย และขอให้รู้ว่ามีคนรักพี่เยอะมากนะคะ อาร์ ไอ พี นิโคเชริโอนะคะ ก็ได้โพสต์ลงใน ไอ จี ส่วนตัวระบุว่า I hope you know how much you mean to me หลับให้สบายนะคะ Dear Eddie ทางด้านโก้ธีรศักดิ์นะคะ ก็ได้โพสต์เหมือนกันค่ะว่า เขาให้เวลาเทวดามาเที่ยวบนโลกมนุษย์แป๊บเดียว ขอให้เดินทางกลับไปครั้งนี้ ขอให้มีแต่ความสุขที่สุด สมหวังที่สุด ความสวยงามที่เคยสร้างเอาไว้จะอยู่ในใจของทุกคนที่ได้รู้จักพี่เอ็ดดี้ตลอดไป และคุณเต๋าสมชายนะคะ ก็ได้โพสต์เหมือนกันค่ะว่า หลับให้สบายนะครับ เอ็ดดี้ น้องที่รัก ส่วนทางด้านสาวคริสติน่าอากิล่านะคะ ก็ได้โพสต์ภาพคู่ในอดีต พร้อมแคปชั่นอิโมจิหัวใจสีขาวค่ะ